นะคะ อ่ะสวัสดี 17,000 ท่านสวัสดีค่ะเหลืออีกหนึ่งตัวนะแม่นะ ขอบพระคุณมากค่ะ หลายๆคนเข้าใจหลายๆคนทราบจริงๆแล้วนะบางคนไปโดนหลอกอย่างเงี้ยติดตามเจ๊ฟองเบียร์มานานไม่น่าหลอกกันเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วหนูคิดว่าถ้าติดตามเจ๊ฟองเบียร์กันมานานๆหรือว่าติดตามเรามานานๆเนี่ยจะรู้เลยว่า อันไหนจริงอันไหนปลอมอันไหนที่ เนาะ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ ขอบพระคุณมากค่ะ ผิดพลาดประการใดตรงไหนกราบขออภัยด้วยนะคะแนวทางที่ให้แล้วก็คือ แนวทาง นะคะ แบบนี้ ถามว่ากระแสเป็นไงโอ้โหเธอช่วงนี้กระแสนะ number one นะเธอ วันทูคอไปเลย จริง ช่วงนี้ออกเล็กดังเล็กอันตลอด ฉันก็งงไม่ไหว เนาะ ก็ สนับสนุนสลาก แต่ถ้าออกเลขตลาดนี่ก็ไม่ถูกนะคะเธองวดที่แล้วนะ จะบอกว่างวดที่แล้วนี่คือ เนาะ ก็รู้อยู่รู้อยู่ รู้อยู่นะรู้อยู่ว่า90นะดังแค่ไหน คิดแต่เลยนะการแบบว่า หาซื้อไม่ได้เนี่ยอันเนี่ย อ่ะลายจริงๆนะคะลายจริงๆ จะปักหมุดไว้ให้นะคะก็ อันนี้เป็นลายแบบว่าติดต่อสอบถามเข้ากลุ่ม VIP อันนี้เป็นลายจริงๆแล้วก็ ทางเพจเราเจ๊ฟองเบียร์ได้มีลายนี้ลายเดียวเท่านั้นนะคะ add ไลน์ไปแล้วจะเป็นโลโก้บริษัทสีแดงนะคะเจ๊ฟองเบียร์888นะคะก็ฝากแม่ๆ add ไลน์ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะ add ไลน์ไว้นะคะ add ไลน์แล้วกดเพิ่มเพื่อนไว้นะจ๊ะนี่เลยไลน์หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคุณแม่เจ๊ฟองเบียร์888นะคะคุณแม่อ่ะ759จ้ะคุณแม่ขนลุกนะ กุบกิบ เหนือสิ่งอื่นใดก็อยู่ที่ ดวง นะคะวาสนาจะบอกว่าออมสินเราเข้าหลายงวดอ่ะเดี๋ยวให้แคปออมสิน759 759ขอบพระคุณมากค่ะ เจ๊ฝันเห็นช้างบินนี่ดูการ์ตูนมากไปหรือเปล่าดูการ์ตูนกับลูกใช่ไหม ไม่เอาสิไม่เอาเราดูแลมโบ้เหรอ หรือว่าดูอะไร ละครสัตว์เยอะไปหรือเปล่าช้างบินเหรอ ต้องมีความเป็น แอนิเมชันสูงมากเลยนะอ่ะ ออมสินค่ะแม่ ออมสินฟัน8นะคะ ออมสินฟันที่8 capture นะคะ แล้วก็ ออมสินฟันที่8อ่ะ เข้าใจเราเข้าใจว่าเราก็เนาะ เข้าบ้างหลุดบ้าง เข้าทุกงวดตายสิเธออยู่ไม่ได้แล้ว โดนหิ้ว อ่ะอันนี้รัฐบาลนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยจริงๆแล้ว เป็นสิทธิ์ของเรา นะคะแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะคุณแม่อ่ะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อยากได้ธูป ถ้าอยากได้ธูปแบบที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะธูปในการจุดขอพรสามารถพิมพ์รหัสในไลน์นี้ได้เลยว่าทอทหาร8ทอทหาร8ธูป1ชุดนะคะ109 บาทจัดส่งฟรีธูปจะบอกว่าธูปเราจะไม่เหมือนแบบที่อื่นนะของเราจะเป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้เลยคือมีลวดลายมีพิมพ์สวยนะคะ ธูปมหารวย888ออกอะไรอะไรนะเธอว่าอะไรนะ ออกไหมจ๊ะอาเจ หรือมาเอาบอกตัวที่ไม่ออกนะคะ อันนี้คือตัวที่ไม่ออก เดี๋ยวถ้าบอกว่า ตัวที่ออกแล้วมันไม่ออกเนี่ยแสดงว่าเราไม่แม่น เป็นการถือเคสว่าเราจะไม่บอกจ่ายครึ่งหรอ จ่ายครึ่งคืออะไรอ่ะคุณแม่ไม่เอาไม่พูดแบบนี้นะ แหนที่ซื้อยังติดเขางวดชนงวดเลยที่เขาจ่ายครึ่งบ้างทำเป็นบ่น นะ ใช่ไหมล้อเล่นพูดเล่น พูดเล่นค่ะแม่ ลดเปอร์เซ็นต์เปล่า งวดชนงวดได้ไหมแต่พอเวลาเขาจ่ายครึ่งหน่อยบ่นนะอันนี้ เจ้ามือเขาฝากบอกแต่สำหรับเราแหนที่เวลาแดกเต็มที่เวลาจ่ายครึ่ง นะ ถามว่าช่วงนี้ออกเลขอั้นไหม เธอจ๋าจะไม่ให้ออกเลขอั้นเลขจ่ายครึ่งได้ยังไงก็อั้นจะครบ100 ตัวแล้วจ้าคุณแม่ ใช่ไหม สนุกสนานไปซื้ออย่าไปเครียดมากค่ะ ยิ่งเครียด นะฮะต้องบอกว่ายิ่งเครียด ยิ่งไม่ถูกนะ เราต้องซื้อแบบสนุกสนุก นะคะเพราะว่า เหมือนอยากบูชาธูปค่ะอยากบูชาธูปพิมพ์ทอทหาร8ค่ะคุณแม่คุณออนอุมา พิมพ์ทอทหารแล้วก็เลข8แล้วก็ส่งเข้ามาหน้าไลฟ์สดได้เลยพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะของเรามีระบบดูดนะคะ เนาะเหมือนจิตใจมันไม่แจ่มใสมันไม่เบิกบาน ซื้อแล้วเราต้องซื้อหลังจากการซื้อแล้วซื้อเสร็จแล้วเราต้องมีความรู้สึกที่สบายใจ อิ่มเอมใจสุขใจอย่าเครียดอย่าทุกข์ นะคะอย่า เป็นทุกข์อย่าแบบ ตรึงจนเกินไป นะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าโชคลาภหรือว่าสิ่งแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ทำใจให้สุข สนุกแล้วก็ เนาะ สว่าง อย่าไปซีเรียสมากค่ะเพราะว่าของแบบนี้ เนาะคุณแม่ ขึ้นอยู่กับดวงจริงๆบางคนเอาจริงนะโท บางคนจริงๆนะบางคนแบบว่า แบบเอาเป็นเอาตายเลยงั้นงัวตายควายล้มเลยนะโท โอ้กูฆ่ามึงแน่อีเจถ้าไม่มาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดราม่าอินเกินคืออินไงอิน ไม่เอาไม่อินไม่อินค่ะไม่อินเกิน นะไม่อินไม่อินอย่าอินเกินไม่มีใครจ้างไปเล่นหนังนะเธออย่าอินมาก อ่ะ โอเคค่ะโอเค ดูดอะไรเจ๊ ดูดระบบดูดค่ะระบบดูดอ่ะเดี๋ยวโพสต์ให้หน้าเพจนะคะสำหรับแนวทางก็ ชอบก็ตามได้ไม่ไรเราไม่ซีเรียสแต่อยากจะให้ตามออมสินนะออมสินปัง อ่ะโอเค ก็ขอทุกคนโชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ โชคชะตาวาสนาพรหมลิขิต นะคะสุดแท้แล้วแต่ดวง นะคะคนเราวาสนา บุญ การทำบุญทำทาน ทำมามีมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ อยู่ที่ดวง นะคะ นี่ดูอย่างเจ๊ฟองเบียร์ค่ะยกตัวอย่างงวดหนึ่งซื้อหวยหลายร้อยหลายพันใบ ยังอิจฉาคนอื่นเลยที่เขาซื้อลอตเตอรี่แค่ใบสองใบแล้วเขาถูกรางวัลที่หนึ่งดิฉันซื้อเป็นพันใบ อย่าว่ารางวัลที่หนึ่งเลยค่ะรางวัลที่100ยังไม่โดนเลยค่ะ รางวัลที่500รางวัลเนี่ยยังไม่มีเลยอยู่ไหนนะ เขาซื้อใบสองใบเขาถูกรางวัลที่หนึ่งอันนี้ก็